ใครไหมผู้บริหารคนไหนกล้าถวายชีวิตอย่างผมบ้าง เอาชีวิตเป็นคนวัดเอาชีวิตมาให้พรรคเลย เอาชีวิตปกป้องผู้นำพรรค ถามว่าไปท่านไปศึกษาประวัติมาเลยผู้บริหารพรรคคนไหนบ้างกล้าทำแบบผม น้องๆสสเนี่ยเขานับถือผมนี่ผมผิดใช่ไหมที่ผมดีกับเขา ผมออกมาดูแลพรรคดูแลเขาเนี่ย และผมมีตรงไหนบ้างที่เสียหาย นับตั้งแต่วันเลือกตั้งจบเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่เคยแสดงความกระสันหรืออะไรอยากจะเป็นอะไรทุกอย่างเลย แค่อยากให้พรรคเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้แค่นั้นเองนี่คือจุดที่ผมแสดงออก สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงต้องคุยกับทางกลุ่มที่เขาเสนอมาอีกครั้งหนึ่ง ผมเรียนเลยครับว่า ผมไม่ได้เชิญสสไปกินข้าวบ้านผมมาสองเดือนแล้วนะ ผมก็ไปทำธุรกิจเดินทางไปจีนบ้างประเทศลาวบ้างอะไรบ้าง สองเดือนเนี่ยผมไม่เคยเชิญสสประชาธิปัตย์ไปทานข้าวบ้านผมเลย นะครับ และคนที่รู้ดีที่สุดก็คือมาดามเดียท่านไปถามดูได้เพราะว่าผมคุยกับท่านเป็นประจำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้สังคมหรือสื่อได้รับรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างสำหรับการสิ่งที่ผมได้ดำเนินการ นะครับว่า ผมก็มีความรับผิดชอบในส่วนของผม ไม่หรอกครับมันต้อง
พี่จะยอมเสียสละกลับมาไหม
คือมันต้องมีเหตุผลมากกว่านี้อย่างนี้ดีกว่านะครับมันไม่ใช่ว่าเอ่อ แต่ว่าก่อนที่จะมีผลหรือมีข่าวอะไรผมอยากจะให้ ให้ใช้ ความคิดดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าการจะนำเสนอสิ่งต่างๆเนี่ย ให้ทุกอย่างเนี่ยมันใช่ก่อนผมผมเองเนี่ย สองวันนี้ก็โดนด่าฟรีไปเยอะแล้ว ผมก็ถามว่า ผมเป็นผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ที่เอาว่าในรอบยี่สิบสามสิบปีเนี่ย ก็ ถามท่านเลยครับว่าทั้งที่คนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์ไม่เคยเลือก คนที่ติดตามการเมืองคนที่มีใครไหมผู้บริหารคนไหนกล้าถวายชีวิตอย่างผมบ้าง เอาชีวิตเป็นคนวัดเอาชีวิตมาให้พรรคเลย เอาชีวิตปกป้องผู้นำพรรค ถามว่าไปท่านไปศึกษาประวัติมาเลยผู้บริหารพรรคคนไหนบ้างกล้าทำแบบผม นะไม่ได้อยากดังครับ นะแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยผมบอกแล้วไงว่าผมก็ต้องพูดให้ฟังว่ามันคืออะไรเหตุการณ์มันเป็นยังไง เพราะว่า มีการพยายามเบี่ยงเบนไปว่าผมเนี่ยที่ประกาศว่าจะเลิกเล่นเพราะมันเหมือนกับอวดดีอวดเก่งอยากดัง ท่านไม่อยู่ในประชาธิปัตย์ท่านไม่รู้หรอกครับ แต่ผมยืนยันได้เลยครับว่า ผมเนี่ยใช้ชีวิตทั้งชีวิตปกป้องพรรคประชาธิปัตย์ ผมเคยถามว่า น้องๆสสเนี่ยเขานับถือผมนี่ผมผิดใช่ไหมที่ผมดีกับเขา ผมออกมาดูแลพรรคดูแลเขาเนี่ย และผมมีตรงไหนบ้างที่เสียหาย ผมก็กล้าพูดว่าผมเป็นรัฐมนตรีที่สุจริตที่สุดคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วผมถึงกล้าพูดว่าผมไม่เคยแตะเงินโสโครก ถึงเวลาเนี่ยผมก็จะออกมาชี้แจงทั้งหมดแหละครับไม่ต้องห่วง นะรอให้รอให้ผมรอนิดนึง รอว่าเดี๋ยวให้ผมได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งก่อนว่ามันเป็นยังไงมายังไง นะครับ ถ้าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอคุยก่อนแล้วกัน
คำพูด ถ้าทำเพื่อพรรคพร้อมที่จะขอกลับคำพูดไหมพี่
ไม่
เพราะพรุ่งนี้มันจะเลือกแล้วอะค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ต้องห่วงฮะยังไงถ้า ท่านเจอผมอยู่แล้ว นะครับยังไงผมไม่ดำดินหนีไปไหนหรอก นะครับ
สวัสดี
ครับผม